ครับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ beta test นะครับในเกมนี้ผมนะครับก็จะมาเล่นคิวกอดให้ดูนะครับเป็นคิวกอดที่ถูก buff ความสามารถใหม่นะครับบอกเลยว่าคิวกอดใน patch หน้าโหดมากและติด meta ได้นะครับตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนะครับคิวกอดใน patch ใหม่นะครับสามารถเล่นได้ทั้งป่าและก็ off นะครับเพราะว่า patch ใหม่เขามีการ buff ความสามารถมานะครับ passive อะเวลาที่เรานะครับสังหาร creep เรานะครับจะได้รับโบนัสโจมตีทางกายภาพ2แต้มถ้าเป็นฮีโร่ได้รับ8แต้มถ้าเป็นป้อมได้รับ8แต้มนะครับก็คือแต้มพวกนี้สามารถสะสมไม่มีที่สิ้นสุดสามารถ สะสมได้ล้านแต้มก็สะสมได้นะครับก็คือโคตรแรงอ่ะ คิดดูนะครับคิวกอดมี damage อ่ะยิ่ง late game อ่ะโอ้โหคือตีแบบฮีโร่นะครับ 2-3 ทีตายเลยนะอย่างโกงนะครับตัวนี้แถมมีต้านซีซีอีกครับ ก็คือตัวนี้นะครับในการเล่นน่ะเราก็ออก item นะครับ ออก item ตีไวติด cri นะครับแล้วก็บวกเลือดพอแค่นี้เลยส่วน damage ก็ไปเอากับ passive ก็พอนะส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม rov นะครับก็ทักไปได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้นที่ P7 นะครับของจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับและใครนะครับอยากเติมฟองนะครับก็ไปเติมได้นะครับกับ 24 Pay นะเพราะว่าตอนนี้นะครับมีโปรเติมฟอง rov อยู่นะครับนึกจะเติมเกมนะครับต้อง 24 Pay เอ้ยแป๊บหนึ่งใจเย็นครับแบบนี้จะเอาเหรอ พลิกไปได้ครับไม่เป็นไร เก็บคลิปไปกันนะเอาจะกลับมาพุ่งใส่เลยครับเรียบร้อยครับตัวแรก โอ้โห มาก็เปิด stack ให้เลยครับ8แต้ม ก็คือแบบถ้าเราจะเล่นคิวกอดนะครับ item ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ติด cri ตีไวนะฮะ แล้วก็เน้นถึกนะแค่นี้เลย ไม่มากไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไป gank ต่อนะฮะ เอา buff ฟ้าเสร็จก็เข้า dark ต่อเลยครับเข้า dark ต่อเลยนะ เมื่อกี้เพิ่งเอามังกรมานะครับตี dark อาจจะนานนิดนึงครับ ไปนะมีคนฟาร์มอยู่แล้วแบบนี้ก็สวยเลยครับเปิด ulti ชนเลยฮะ ปรับครับฟาดครับ slow ไปแล้วก็รอพุ่งครับเรียบร้อยครับล่วง นิ่มๆนะฮะ อย่าให้ได้ late นะครับคิวกอดอ่ะ คือโคตรแรงเลยนะ ไปครับฟาร์มต่อไปครับ ผมว่าเกมนี้จะไม่จบไวนะฮะถ้าคลิปมันสั้นไปก็จะเล่นตำแหน่ง off ให้ดูอีกเกมแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ป่าเพราะว่ามัน บางเกมมันก็ยอมเร็วไปไงบางเกมก็นานนะปัจจุบันเซิร์ฟ test ก็เป็นแบบนี้นะฮะคือตอนนี้ผมพยายามฟาร์มแล้วนะคือฟาร์มแบบจน9นาทีแล้วอะเพิ่งได้มา54 stack <laughs> แบบนี้ก็สวยดีครับให้2ครับให้2เลยฮะตอนนี้ให้2เลยให้2ครับเรียบร้อยครับโอ้โห คือไม่กี่ทีร่วงเลยนะผมจะออกมาเป็นขวานเฮลกะเพิ่มนะครับเพราะว่าแบบ เวลาที่คิวกดโจมตีเป้าหมายนะครับสามารถทำให้เป้าหมาย slow ได้ขวานนี้แล้วก็บวกต้านเวทนะบวกเกราะนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับคิวกดนะครับ ดีไปอย่างนะขวานนี้ประโยชน์นะครับตอนนี้มีประโยชน์มาก เพราะคิวกดมันก็มี skill ไล่ล่าแค่ skill 1นะฮะเราก็เพิ่ม item ไป มาดีครับมาดีครับ2 3 4 5 6 7เรียบร้อยครับร่วงฮะ เอาดิ63 stack เลยครับ ยังชนไม่ได้นะ ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โห โอ้โห คือทีมจะเอ็นแล้วไปหนึ่งเราเข้าไปเลยครับ พุ่งอะพุ่งไม่ได้ครับฟาดครับปับปับปับ ผมว่าอาจจะต้องเล่นเพิ่มอีกหนึ่งเกมนะ ให้ดูนะคร่าวๆ เพราะว่าเกมนี้แบบฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้เลยอะ ขอตีสักทีเนี่ย 2-3 ทีตายดูนะดูนะอย่างแรงนะเดี๋ยวดูครับ เอาละครับเรียบร้อยโอ้โหทีเดียวร่วงครับ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกเกมดีกว่านะครับตรงป่ามีไฟกันอยู่นะครับไปด่วนเลยฮะแบบนี้ต้องเก็บ stack ต่อเลยครับ ยิ่งเก็บยิ่งโหดเรียบร้อยครับ1ตัว ตอนนี้มีอยู่12 stack แล้วครับ เพื่อนว่าไงมันเอา buff ฟ้าแล้วอ่ะเพื่อนจัดดิ โจมตีครับฟันฟาดครับฟาดครับนี่เรียบร้อยครับร่วง เหมือนมีราชด่าเข้ามานะครับน่าจะเป็นเวียดนามนะครับปีคำว่า NGU แปลว่าโง่นะฮะไปครับสวนดีว่า แบบนี้ต้องจัดอะไรครับเพื่อนเอาดิเอาให้สุดครับเรียบร้อยครับร่วงนี่ฮะบิวโลพุ่งใส่ครับ นึกว่าจะแน่ฮะ กลับด่วนนะครับตอนนี้มี28 stack แล้วนะ อ้าวไม่กลับแบบนี้จะสวนเหรอมาเลยครับจังหวะนี้ ulti มาครับพุ่งเข้าใส่ครับฟาดครับฟาดครับฟาดครับเรียบร้อยร่วงฮะ มาต่อดิเอาดิมาดิมาดิมาดิครับ มาดิฮะ อ้าวตีมีไปไหนครับพุ่ง หนีครับตีมี ไปครับ ตรงกลางมี3ตัวนะครับเดี๋ยวเรารอดักเลยนะ ได้แน่ครับไปเพื่อนมาแล้วครับ ulti พร้อมทุกอย่างพร้อมก็ ulti ครับสวนเลยครับสวนพุ่งใส่ครับปาบเรียบร้อยครับยูโรมาดิฮะมาเลยเพื่อนเรียบร้อยครับ2ตัวครับ ตอนนี้ 5-0 นะครับสกอร์ เฮ้ยมีคนต่อวะ ไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวนะ ulti ยังไม่พร้อมเลยครับเข้าป่าต่อเลย เติมเลือดแป๊บหนึ่งนะครับ อีก4วินะครับมี ulti เดี๋ยวเราสวนต่อเลย แวบๆนะครับเมื่อกี้เหมือนจะเป็นบีแจนนะ เฮ้ยมานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มานี่มาทำไมมาทำไม มาทำไมครับปรับใหม่แล้วโหดครับคิวกอดอะ สวนนะครับเข้าบ้านด่วนเลยครับมาเลยครับปาบเรียบร้อยครับร่วง ร่วงครับร่วงเลนบนว่าไงเลนบนเลนบนครับพร้อมบวก ulti พร้อมครับจังหวะนี้ รอพุ่งแล้วพุ่งใส่ฟาดหนึ่งทีร่วงครับยูโรมาเลยครับยูโร มาดิครับไปไหน ไปไหนละนี่ไงร่วงครับ อ้าวตีมี มาทำไมครับตีมี ไปฟาร์มต่อเลยไม่ทันเนี่ยไล่ไม่ทันรับแดงนะตอนนี้เตรียมสวนเพื่อนบวกต่อเลยครับฟาดฟาดกับฟาดฟาดล่วงล่วงดีวะล่วงครับ 3-4 ที่ตายนะครับเริ่มแรงนะ damage อะตอนนี้มีอยู่75 stack แล้วนะตอนนี้มีอยู่81 stack แล้วครับแล้วก็ได้กรงเล็บมาละมา กรงเล็บพลีนะฮะ มาเพื่อนเตรียมบวกเตรียมบวกให้2ให้3ตอนนี้ มาเลย skill พร้อมเลยฮะ เอาว่าไงเอาโดนเลยครับพุ่งหาแวนก่อนเลยครับจังหวะนี้ฟาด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 ครับฟาดเรียบร้อยร่วงครับ ต่อไปก็ตีมีฮะ ตีมี นึกว่าจะแน่ อ้าวมีตัวมาครับแบบนี้ก็สวยดีฮะ บิแจนอ้าว แยกทางซะงั้น ต่อไปก็แรดนะครับมา ลุยครับ แล้วนี่ไงแรด2 3 4 5ล่วงครับ90 stack แล้วนะ เอา ในส่วนของดักต่อเลยครับ แวนแวนแวนแป๊บหนึ่งเอามาดิมาดิมาดิอ้าวตามมาตามมาดิครับฟาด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 ล่วงครับล่วง มาต่อดิอ้าวแบบนี้ก็สวยดีครับฟาดฟาดล่วงดิครับ เรียบร้อยเรียบร้อยตายครับคู่แน่โดนคู่แน่คู่แน่ครับล่วงครับต่อไปก็บิโรครับ quad kill หรือเปล่า quad kill ครับแน่ฮะ quad kill ครับล่วงฮะ โอ้โห นิ่มนิ่มครับเอ็นเลยฮะเอ็นบ้านเลยครับ รอนะครับ patch ใหม่ คิวกอด buff นะฮะ
You have defeated an enemy.
Gather by my side! Go!
Blood of demons! Protect all that is dear to me! Your team has destroyed a tower. Ultimate! An enemy has been defeated. Onslaught.
Nice assisting.
Double kill.
Together we
Double kill.
Void Storm! Which one is the real me?